มาตนาพอดีครับผม บักกอกโดกดกนะครับพอดีกำลังว่าจะกลับก็เลยเลาะมาเมืองนะครับผมแต่ว่าสูงนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้สูงแห้งครับผมแต่ว่ามันตัวหลายปีแล้วครับผมดกอยู่แต่ว่าสูงครับ หาเมืองหน่วยสุกหน่วยที่มันหล่นอยู่พี่น้อง ได้มาแล้วสองหน่วยนะครับผมเอาใส่รถเรียบร้อยแล้วครับผม ท่านได้สุกหลายนะครับผมแต่ว่าดกอยู่นะครับ เอาไว้แต่ใส่ตำหุ่งพี่น้อง ลังว่าจะเลาะกลับบ้านก็เลยแวะเมืองต้นบักกอกแล้วครับสิเลยมาเมืองไอ้ ดอกบักอื้อสันเด้อนี่ นี่ครับพี่น้อง ดอกบักอื้อที่หยอดไว้นะก่อนลงหน้า เขาเคี้ยวพี่น้อง เป็นดอกแล้วไม่รู้ว่าเป็นหมากไป หยอดอ่อนๆเดี๋ยว มีหลายบ่ขันมีหลายก็จี เก็บไปกินกับไปใส่ออมกบครับพี่น้องนี่ ดอกบักอื้องามพี่น้องใส่ออมกบแซ่บๆครับผม มึง ปลูกยอดทิมไว้จังซี่แหล้วครับพอได้กิน พอได้กินเนาะเดี๋ยวมึงก็เนาะมันเป็นหมากเป็นหยังไป นะครับผมท่านท่านได้ขึ้นอันนี้ปันได แต่ว่าก็ได้เก็บไปเก็บไปเนี่ยแหละล่ะเคยเก็บไปเคยเก็บไปอยู่ครับผมห้อยเก็บเอาแตะดอกกันไป ใส่ออมกบออมเขียดแซ่บแซ่บพี่น้อง เนี่ย ลายตัวเลย อืมเป็นหมากหน่อยแหละพี่น้องนี่ ใส่ออมกบออมเขียดแซ่บๆเลยพี่น้อง กำลังแซ่บเลยซ้ำนี่ นี่ครับ หยอดทิมไว้จังซั่นแหละครับพี่น้องพอได้นี่ พอได้กินนาให้นาหน้าสิละย่ำลงให้ลงหน้าก็พอได้เก็บไปใส่อัน อ้อมปลาขอนเนี่ยแล้วก็ อ้อมกบอ้อมเขียดเนี่ยพี่น้อง เนี่ย นะครับผมงามงามพี่น้อง งามธรรมชาติครับผมคือปลูกทิมแบบบ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังนะครับ ให้เพิ่นงามธรรมชาติพุ่น หยอดทิมไว้ มึงก็มันมีดอกบ่ หามันลอยเป็นดอกเป็นหมาก มันมาถนนพดอันนี้ เคี้ยเพิ่นก็งามอยู่ดอกนะครับพี่น้อง เคี้ยเพิ่นก็งามอยู่นะครับพอจะได้ กินอยู่ ได้ใส่อ้อมกบกับอ้อมเขียด แซ่บเด้พี่น้อง เคยกินบ่ครับดอกไอ้บักอื้อนะครับผมบ่มันกินได้แต่หมากมันเด้ดอกมันยอดมันก็กินได้พี่น้อง เอาไปใส่อ้อมกบอ้อมเขียดอ้อมไอ้ อ้อมปลาก็ได้ครับผมแกงอ้อมปลาก็แซ่บพี่น้อง ได้บักกอกสองหน่วย เดี๋ยวจะกินกลับบ้านนะครับผมเลยมาเมืองก่อน คืออยู่ไอ้นี่ สิเอาไปใส่กันกับไอ้ยอดผักไส้นะครับ ยอดบักอื้อนะครับผมยอดบักอื้อยอดบักอื้อกับดอกครับผมก็ดอกบักอื้อนี่ครับผม ยอดบักอื้ออ่อนๆแล้วก็ดอกบักอื้อ แซ่บๆพี่น้องใส่ออมออมกบออมเขียดออมปลา หลายเติบอยู่ดอก แล้วบ่ได้บ้างก็สิแวะไปเก็บอ่ายอดผักไส้ ยอดผักไส้เกิดเองนะครับผมผักผักไส้ขี้นกมะละขี้นกครับผม หลายกันครับมะละขี้นกอยู่ อยู่ในป่านี่พี่น้องหลายอยู่เกิดเองครับผมเกิดเองข้างทาง อันนี้ก็หยอดไว้นะครับผมหยอดไว้อยู่ข้างเทียงหน้า ก่อนสิกลับตัวนี้ เรียกว่าเมืองบักกวาก บักกวากดกอยู่แต่ท่านได้สุกนะครับ แต่ก็เรื่อยๆมาเมืองไอ้นี่แหละสวนบักเอือ คืออยู่ครับเดี๋ยวงามงาม กำลังแสบกำลังแสบ เขียวยอดนะครับผมยอดกับไอ้ยอดกับดอกผสมกันครับ ยอดกับดอกผสมกันแล้วก็สิไปเก็บไอ้ผักไส้มะระขี้นกข้างทางพี่น้องเดี๋ยวบ่าวที่บ้านเก็บยอดบักอือครับผมยอดบักอือดอกบักอือแล้วก็มะระขี้นกใส่ออมกบแซ่บๆครับผมบ๊ายบายครับ